การฝึกจิตให้ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเปิดรับพลังบารมี ในโลกแห่งจิตวิญญาณ บารมีคือพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มเปี่ยมด้วยความดี ความเมตตา และพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง เมื่อจิตใจของเราใสสะอาดบริสุทธิ์และมั่นคง จึงสามารถเปิดรับพลังบารมีได้อย่างเต็มที่ การฝึกจิตเป็นขบวนการสำคัญที่ช่วยทำให้จิตใจของเรา พร้อมเปิดรับพลังบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังจักรวาล หรือพลังแห่งสวรรค์ เพื่อยกระดับชีวิตและจิตวิญญาณให้สูงขึ้นอย่างแท้จริง 1. การฝึกจิตให้สงบด้วยสมาธิ ขั้นตอนแรกและสำคัญที่สุดคือการฝึกสมาธิ เพื่อทำให้จิตใจนิ่งและสงบ เริ่มด้วยการนั่งสมาธิทุกวัน วันละ 10-15 นาที หรือมากกว่านั้น กำหนดจิตอยู่กับลมหายใจ เมื่อจิตนิ่งสงบ จิตเราจะมีพื้นที่ว่าง ให้พลังบารมีไหลเข้าสู่จิต โดยไม่ติดขัด 2. ละวางความยึดมั่นและความคิดที่ไม่ดี จิตที่พร้อมรับพลังศักดิ์สิทธิ์ ต้องปลอดจากอัตตา คือโลภโกรธหลง ฝึกสังเกตและรู้เท่าทันอารมณ์ด้านลบของตนเอง เมื่อเกิดขึ้นอย่าไปยึดติด ฝึกปล่อยวางความคิด ที่ทำร้ายจิตใจของเราและคนอื่น เมื่อเราละวางความยึดมั่นได้ จิตใจก็จะสะอาดและเปิดกว้างสำหรับบารมี แต่หากว่าเรายึดติดกับความโกรธ เหมือนกับการตั้งกำแพงปิดกั้น ไม่ให้แสงสว่างผ่านเข้ามา 3. การรักษาศีลและทำบุญด้วยจิตอันบริสุทธิ์ ศีลเป็นหลักปฏิบัติที่ช่วยรักษาความบริสุทธิ์ของจิตใจ การรักษาศีลห้าหรือรักษาศีลตามแนวทางที่เหมาะสม ช่วยให้จิตใจสงบและบริสุทธิ์ การทำบุญไม่ใช่แค่เรื่องการให้ทรัพย์ แต่รวมถึงการให้ด้วยใจเมตตาและไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง บุญกุศลเป็นพลังที่ช่วยขัดเกลาจิตใจให้ใสสะอาด 4. เจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา การฝึกจิตใจให้เต็มไปด้วยความเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา จะช่วยเปิดใจให้กว้าง และมีพลังรับบารมี เมตตาคือความรักและความปรารถนาดีต่อผู้อื่น กรุณาคือความเห็นใจและช่วยเหลือเมื่อผู้อื่นลำบาก มุทิตาคือความยินดีในความดีของผู้อื่น อุเบกขาคือความใจเย็นไม่ลำเอียงและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างสงบ หากจิตใจเราเต็มไปด้วยเมตตา มันเหมือนกับแสงสว่างที่ช่วยให้จิตเรามีพลังศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น 5 ฝึกสติรู้เท่าทันและปล่อยวาง จิตต้องมีสติรู้เท่าทันทุกอารมณ์และความคิด เมื่อเกิดความคิดหรืออารมณ์ให้สังเกต โดยไม่ตัดสินหรือยึดติด การปล่อยวางไม่ใช่การหนี แต่คือการยอมรับและปล่อยผ่านไป สติช่วยทำให้จิตใจใสสะอาด และไม่มีสิ่งสกปรกเปื้อนเปื้อน 6. เจตนาที่บริสุทธิ์ การเปิดรับบารมีต้องอาศัยเจตนาที่บริสุทธิ์ ตั้งใจฝึกจิตเพื่อความดี เพื่อประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น เจตนาที่ชัดเจนจะช่วยนำพาพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่จิตเราได้เต็มที่ หากเจตนาไม่ชัด หรือมีความเห็นแก่ตัว พลังศักดิ์สิทธิ์อาจไม่สามารถไหลเข้าสู่จิตใจเราได้เต็มที่ 7. เชื่อมโยงกับครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การสวดมนต์บูชา หรือภาวนาเชื่อมโยงกับพลังศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเสริมสร้างจิตใจให้มั่นคง การขอพรด้วยความเคารพและความศรัทธา จะช่วยเปิดรับบารมี แห่งครูบาอาจารย์ ที่เปรียบเสมือนสะพานที่ช่วยนำพลังบารมีเข้าสู่จิตใจของเรา การฝึกจิตให้ศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ใช่เรื่องยากเกินไป แต่ต้องอาศัยความตั้งใจ ความสม่ำเสมอ และการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง โดยผ่านการฝึกสมาธิ การละวางอัตตา การรักษาศีล และบุญกุศล เป็นสิ่งนำพา